แข่ง e-sport ให้ครบ สามร้อย สนามเพื่อที่จะไปสารภาพรักกับไอฉิงนั่นเองนะคะอื้อหือคือคุณคลั่งรักมากคือแบบ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะขอมารีวิวซีรีส์จีนนะคะ มีชื่อเรื่องว่า Go Go Squid สอง นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเรื่องเนี้ยมีภาคหนึ่งด้วยนะ ก็คือเป็นคู่ของพี่ชาย แต่ตัวซีซั่นสองเนี่ยก็จะเป็นคู่ของน้องชายนะคะ น้องชายคืออูป๋าย อูป๋ายเนี่ยเป็นผู้คลั่งรักมากๆเลย แล้วก็มาเจอกับนางเอกอ้ายฉิงนั่นเองนะคะ อ้ายฉิงเนี่ยจะอายุมากกว่าอูป๋าย แล้วอ้ายฉิงเนี่ยเป็นคนที่ทำให้อูป๋ายเนี่ยอยากเข้ามาในวงการกีฬา e-sport ซึ่งกีฬา e-sport อันนี้จะเป็นในส่วนของอ่าหุ่นยนต์บังคับนั่นเองนะทุกคน แล้ว แล้วคือตัวอ้ายฉิงเนี่ยเป็นยุคบุกเบิกรุ่นแรกๆเลยที่เล่นกีฬาชนิดนี้ ทำให้อูป๋ายเนี่ยเห็นแล้วประทับใจอ้ายฉิง แล้วก็แบบรู้สึกว่าเห็นเป็นไอดอล แล้วก็แบบว่ารู้สึกชอบจนกลายเป็นแบบชอบมากๆอะไรเงี้ย จนกลายเป็นรักเลยอ่ะ เออ อย่างนั้นก็ว่าได้ แล้วก็แบบว่าอูป๋ายเนี่ยก็เลยเริ่มอ่าแบบมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเอาดีในทางกีฬา e-sport นั่นเองนะคะ แล้วอูป๋ายเนี่ยก็ทำการ challenge ตัวเองนะทุกคน คือชอบอ้ายฉิงมากจนแบบว่าอยากจะเป็นคนที่ดีพอแล้วอยู่เคียงข้างอ้ายฉิงได้อะ เออ ก็เลย ก็เลยเหมือนแบบว่า challenge ตัวเองด้วยการแข่ง e-sport ให้ครบ สามร้อย สนามเพื่อที่จะไปสารภาพรักกับอ้ายฉิงนั่นเองนะคะ อื้อหือ คือคุณคลั่งรักมาก คือแบบ คือแบบมุ่งมั่นกับความรักมากๆ คือ แล้วทีเนี้ยอูป๋ายอะ นางก็ในระหว่างนั้นก็เหมือนได้ใกล้ชิดกับอ้ายฉิงใช่ไหม อ้ายฉิงนางก็วางมือไปแล้ว เออ นางก็ไปทำงานแบบ ทำงานบริษัทเกี่ยวกับพวก e-sport อะไรประมาณนี้นี่แหละ เออ แล้วก็เหมือนแบบได้เจอกับอูป๋ายบ่อยๆนะ อืม แล้วก็ทำให้อ้ายฉิงเนี่ยรู้สึกว่าอูป๋ายเนี่ยชอบตัวเอง แล้ว แล้วทำให้อ้ายฉิงเนี่ยรู้สึกดีกับอูป๋ายขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เออ แล้วพอตัวอูป๋ายเนี่ยแข่ง e-sport ครบ สามร้อย สนามใช่ไหม สามร้อย สนามนี่คือชนะทุกสนามนะคะ สามร้อย สนาม เพราะอะไรทำไมถึง สามร้อย สนาม เพราะว่าแฟนเก่าของอ้ายฉิงเนี่ยทำไว้ สองร้อยเก้าสิบเก้า สนามนะทุกคน เขาก็เลยแบบต้องการที่จะชนะ เออ แล้วก็เพื่อที่จะไปสารภาพรักกับอ้ายฉิงนั่นเองนะคะ แล้วพอไปสารภาพรักเนี่ย ไอ้ฉิงเนี่ยก็ดันรับรักอูป่ายไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าตัวไอ้ฉิงเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าอูป่ายเนี่ย เป็นน้องชายของเหล่าหานซึ่งเป็นเพื่อนกับอ้ายฉิงตอนที่แข่ง e-สปอร์ต ยุคบุกเบิกด้วยกันมา แล้วอ้ายฉิงอะมีความรู้สึกผิดว่าตอนนั้นอะที่ทำให้เหมือน ทีมอะมันแตก เออ แล้วก็ทำให้เหมือนเหล่าหานอะรู้สึกแย่เพราะตัวเองก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอะไม่คู่ควรมากพอที่จะ รักกับอูป่าย ก็เลย ก็เลยปฏิเสธอูป่ายไป หลังจากนั้นก็เหมือนแบบว่า อูป่ายนางก็เหมือนแบบว่าพยายามทำทุกวิถีทางอะเพื่อที่จะได้รักกับอ้ายฉิงใช่ไหม และทีเนี้ยเหมือนไปคุยกับเหล่าหาน เหล่าหานก็เลยเหมือนแบบว่า มันผ่านมานานแล้ว เรื่องมันผ่านมานานแล้ว มันไม่ได้พังเพราะว่าเธอนะอ้ายฉิงอะไรเงี้ย เหล่าหานก็เหมือนแบบไปพูดความในใจกับอ้ายฉิงว่าแบบเออไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแล้ว เออ อ้ายฉิงก็เลยรู้สึกสบายใจนะคะ แล้วก็รู้ใจตัวเองด้วยว่าแบบ อู่ป่ายแบบ ทำเพื่อตัวเองแบบเยอะมากๆอ่ะ เออ คือทั้งแบบไปวาดรูปที่กำแพงบ้านให้กำลังใจแบบไม่เปิดเผยตัวตนอะไรเงี้ย แล้วไอ้ฉิงเพิ่งมารู้แบบที่หลังว่าเนี่ยคือสิ่งที่อู่ป่ายทำไว้ให้ แล้วคือแบบ เขาก็รู้สึก เขารู้สึกดีอยู่แล้ว เขาก็ยิ่งรู้สึกดีเข้าไปอีก เขาก็เลยเหมือนแบบพออูป่ายมาสารภาพรักขอคบอะไรเงี้ย เขาก็เลยตอบตกลง แล้วเขาก็ได้คบกันหลังจากนั้น การคบกันก็แบบราบรื่นมาก หวานชื่นแบบหวานฉ่ำแบบ happy สุดๆ คือแบบทะเลาะกันนิดเดียวจริงๆ เรื่องแฟนเก่าของไอ้ฉิงอะ เออ คือแบบนิดหน่อยจริงๆ แล้วก็แบบ หวานเจี๊ยบอะหลังจากนั้นอะ แล้วก็กลายเป็น หลังจากนั้นก็กลายเป็นเรื่องของความฝัน เออ แบบการที่แบบอู่ป่ายจะไปคว้าแชมป์โลกแบบ ซึ่งความฝันเนี้ยเป็นความฝันของไอ้ฉิงเหมือนกันที่แบบว่าจะได้ไปคว้าแชมป์โลกให้กับประเทศจีนอะไรเงี้ย อู่ป่ายก็เลยแบบ เหมือนสานต่อความฝันอะเพื่อไปให้ถึง เออ แล้วก็แบบ เขาก็ทำสำเร็จนั่นเองนะคะ แล้วตอนจบก็คือหวานมากแบบเป็นการแต่งงานแบบยิ่งใหญ่อลังการคือแบบ ตายแล้วดีอ่ะทุกคน คนสามารถไปดูได้ใน วี ที วี นะคะ ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ สามสิบแปด ตอนดูฟรีนะทุกคนไปดูได้เลย คือตอนนี้มีครบจบเรียบร้อยแล้ว คือแบบใครอยากแบบ หวานๆฉ่ำๆก็ ก็ ก็ไปลองดูนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เขาด้วยนะ บ๊ายบาย